เล่นเกมมาหลายเกมยังไม่เคยรู้จักชื่อของผมเลย ผมชื่ออาเซียนะฮะ ชื่อเล่นชื่ออาเซียนะฮะ วันนี้มาเล่นกับ Valorant นะฮะ หัวดอ Holy shit sniper ที่แท้จริงเขาเดินยิง หนึ่ง
Revealing area.
ไหนวะ ไปไหนหมดวะ เหม็นมีเลย Headshot ตัวสูงไปบ้าบางทีอ่ะ ไม่มีทางไปหรอ ก็มาดิครับ เฮ้ย
One enemy remaining.
แตกแล้วนะ โอเค เกมนี้เหมือนเล่นแนว โอ วัน นะแต่ผมว่ารู้สึกมันกว่า โอ วัน เปล่าหรอก โอ วัน มันนานแล้วนี่มันเกมใหม่ กระทุ่ม
Revealing area.
ไม่ถามจริงกูต้องเล่นกีตาร์เนี่ย
I like this game.
ถามจริงกูต้องเล่นกีตาร์เนี่ย
Maingay kayo?
ซื้อ ซื้อแม่งหมดอะ
Ay, ay,
What the fuck
ay.
นี่ข่าวว่ากูปิดไมค์ไม่เหรอวะ
Paano ako dito? Hindi kasi ako marunong.
นี่ข่าวกูปิดเสียงไมค์เลยเว้ย
Saan ba lang yung makila?
มา
Revealing area.
Come on เฮ้ยตัวอะไรอ่ะหายตัวเหรอ
There they are.
ไหนดูดิ ปล่อยโดนไป
Joke's over! You're dead!
Deploying drone.
Healer, buhayin mo ako, buhayin mo ako.
Spike planted.
Healer, buhayin mo ako. Buhayin mo ako, healer. Si Omen ang buhayin mo.
ระเบิดแม่งอ่ะ ใครบ่นอะไรวะ
Healer, buhayin mo si Omen.
ใครก็บ่นอะไรวะ ถามจริง แต่ว่าอยู่ไหนหมดอ่ะ อืม